นี้นะคะเราจะมารีวิวบูชแท่นเครื่องกันค่ะ ตัวนี้เป็นของ TOYOTA นะคะ บูชแท่นเครื่อง TOYOTA ที่เขาจะอยู่กับ ยางแท่นเครื่องนะคะ เราอัดออกเฉพาะบูชนะคะเพราะว่าถ้ายางแท่นเครื่องของเราเขาจะเป็นเหล็กอยู่แล้วนะคะไอตัวแท่นเครื่อง แต่ว่าตัวที่จะสึกนะคะก็คือที่ ที่จะเป็นยางนะคะด้านในที่เขาจะหลุดนะคะ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ TOYOTA ตัวนี้จะเป็นหน้านะคะ ตัวหน้าติดหม้อน้ำ TOYOTA เอ ที เอส ที หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะคะ โคโรนา โคโรนาสาม เดี๋ยวนะคะ สาม เอส เอฟ อี นะคะ โฉมแรกค่ะ โคโรนาโฉมแรกนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แกนในก่อนนะคะ แกนในจะ สิบสามนะคะ สิบสามจุดเจ็ด มิลนะคะ แล้วก็วงนอกนะคะ ก็คือขอบด้านนอกนะคะ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด มิลนะคะ แกนขอบนะคะ สามสิบห้าจุดหก มิลค่ะ ถ้าเป็นแกนขอบกลางก็ หกสิบสี่จุดแปด นะคะ ตัวนี้ถ้าเป็น number นะคะ number เขาก็จะมีติดอยู่อยู่ที่ที่ตัวบูทยางอยู่แล้วนะคะ หนึ่งสองสามหกหนึ่ง นะคะ ขีดเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ มองเห็นชัดไหมคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้หน้าร้านก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ